สุภาษิตบทที่ 5 ข้อที่ 13 ข้าไม่เคยฟังเสียงครูของข้าหรือเอียงหูให้ผู้ที่สั่งสอนข้าข้อนี้ต่อเนื่องมาจากข้อก่อนหน้านี้บอกว่าคนเหล่านั้นที่ติดกับดักแห่งการล่วงประเวณีสุดท้ายเขาจะโอดครวญเขาจะครวญครางเขาจะเกลียดตัวเองเขาจะเจ็บใจก็ดึงผมตัวเองทำไมฉันเขกหัวตัวเองทำไมฉันโง่ขนาดนี้แล้วในข้อที่ 13บอกว่าและเขาจะบอกลำพึงว่าใช่เป็นเพราะว่าฉันเนี่ยไม่ฟังเสียงครูของฉันไม่ฟังเสียงผู้ที่สั่งสอนฉันตอนนั้นก็มาเรียนพระธรรมสุภาษิตพระสุภาษิตก็เตือนแล้วว่าอย่าระวังให้ดีอย่าไปทางนั้นฉันก็ไม่ฟังมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคนที่ไม่ใส่ใจคำสั่งสอนของผู้หวังดีจะพบกับชีวิตที่แสนเศร้าพ่อแม่ที่รักลูกมักจะมีคำเตือนที่ดีมาสู่ลูกแต่ลูกเหล่านั้นที่ปิดหูไม่ฟังเสียงเตือนของพ่อแม่ผู้รักเขาลูกเหล่านั้นกำลังเดินไปสู่ชีวิตที่อันตรายและปลายทางที่แสนเศร้าคนที่ถูกเตือนแล้วไม่ฟังแต่ยังดำเนินเดินต่อไปในทางที่อันตรายนั้นเขาจะพบกับชีวิตที่แสนละทมดังนั้นให้เรารับคำเตือนให้เรารับคำสอนโดยเฉพาะจากผู้ที่มีความเข้าใจและเป็นผู้ที่ปรารถนาดีกับเราแน่นอนครับพระเจ้าทรงเป็นผู้นั้นพระองค์ทรงเข้าใจเราอย่างที่สุดพระองค์ทรงรู้จักเราพระองค์รู้ดีว่าจะเตือนนิ่มกับเตือนคุณมนตรีเนี่ยกับเตือนเคสเนี่ยกับเตือนส้มเนี่ยเตือนเหมือนกันไม่ได้คนละแบบพระองค์รู้ดีว่าจะพูดกับเรายังไงพระองค์จะเตือนเรายังไงให้เรารู้ตัวรู้เลยว่าโอ้นี่พระเจ้าสอนฉันโอ้พระเจ้ากำลังบอกฉันคนอื่นไม่รู้หรอกแต่เรารู้เลยเพราะพระองค์ทรงเข้าใจเราและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเราปรารถนาดีต่อเราดังนั้นคำเตือนของพระองค์จึงเป็นคำเตือนที่หวังดีรักเราอยากให้เราเจริญขึ้นเมื่อเราได้รับคำเตือนจากผู้ที่รู้จักเราเป็นอย่างดีและรักเราเป็นอย่างดีนี้เราควรจะตอบสนองอย่างไรคนคนนี้เนี่ยคนที่จมอยู่ในการล่วงประเวณีคนที่พลาดไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าใช่เมื่อก่อนฉันได้เคยได้รับคำเตือนแล้วแต่ฉันไม่ฟังเสียงคำเตือนนั้นไม่ฟังเสียงครูของฉันไม่ฟังเสียงคนที่สั่งสอนฉันแล้ววันนี้ฉันก็เลยทุกข์ระทมตรอมตรมหัวใจอย่างที่สุดจงฟังคำเตือนจากพระคำของพระเจ้าพระเจ้าทรงรู้จักเราและรักเราอย่างมากดังนั้นคำเตือนของพระองค์จึงเป็นคำเตือนที่เต็มไปด้วยพระพรและความปรารถนาดีพระคำของพระเจ้าชี้แนวทางเราว่าอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำวันนี้ให้เราตัดสินใจแทนที่จะดำเนินชีวิตตามใจปรารถนาของตนเองให้เราดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าแล้วเราจะพบปลายทางที่หวานชื่นเราจะไม่ต้องเหมือนกับคนในพระธรรมสุภาษิตบทที่5ตอนต้นนี้ที่บอกว่าโอ้ทุกข์ใจเหลือเกินแล้วก็เจ็บใจเหลือเกินว่าทำไมฉันไม่ฟังคำเตือน ตอนนั้นนะแต่ว่าสำหรับคนนี้เนี่ยสายเกินไปแล้วแต่สำหรับเรายังไม่สายวันนี้คำเตือนมาถึงเราให้เราเลือกดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญาให้เราเลือกดำเนินชีวิตหลีกเลี่ยงเสียจากการล่วงประเวณีไม่เดินไปในทางแห่งการล่วงประเวณีในพระธรรมสุภาษิตบทที่5บทที่6บทที่7เนี่ยพูดถึงการล่วงประเวณีไว้เยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสุภาษิตเนี่ยพูดถึงเรื่องปัญญาแต่ไอการล่วงประเวณีที่มารซาตานวางกับดักไว้เนี่ยมันจะทำลายปัญญาทั้งหมดทำลายปัญญาทั้งหมดเลยแล้วโซโลมอนก็พบกับเหตุการณ์นี้ด้วยใช่ปัญญามากมายของเขาถูกพังหมดเลยเพราะเหตุการณ์กับดักแห่งการล่วงประเวณีดังนั้นเราผู้ปรารถนาจะดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญาให้ระมัดระวังการดำเนินชีวิตของเราให้ดีระมัดระวังหัวใจของเราระมัดจิตใจของเราที่จิตใจของเราจะดำเนินตามพระคำของพระเจ้าเชื่อฟังพระคำของพระองค์และพบกับปลายทางที่แสนสงบสุขและเป็นพระพร